โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
なんだ？
Age of Empires นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นกองทัพขององค์พระจักรพรรดินะครับ
立てるんだね。
หรือเรียกง่ายว่าเป็นดินแดนซามูไรนั่นเอง
呼んだかい？わかりました。
โอเค
要件は？
ตอนนี้เดี๋ยวขอสร้าง ท่าเรือก่อนนะครับ เพื่อทำการ
行きます。
ป้องกันเพื่อทำการขยายอาณาเขตก่อน อ่ะอันนี้เป็นทรัพยากร
要件は？
อันนี้เราจะใช้กำลังพลส่วนหนึ่งในการขุดแร่ เอาละครับ มีเสียงมีมาขุดแร่เลยเร็ว แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกเอาเฟ้นเอากำลังพลที่เราต้องการใช้นะครับ มาก่อน ก็คือเราจะเอากำลังพลที่เป็นทรัพยากรคนมาก่อนนะครับ อ่า ขุดแร่แล้วครับ ขุดไป ขุดไป อ่า เนี่ยครับ ให้ดูความนี่มาแล้วครับ
いざ。
ไป
呼んだかい？
อันนี้เป็นเราจะได้ทรัพยากรที่ตอบแทนก็คือจะเป็นที่เขาเรียกว่าเก็บเสบียงอาหารเนาะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้รบกวนสร้างอันนี้
出るんだね。
เราจะสร้างเป็นรูปแบบเป็นรูปวงกลมนะครับ เพื่อสะดวกต่อการเรียกใช้ได้ถนัดหน่อย โอเค ตอนนี้
良いに仰せの通り。
ไป เอาละครับ ตอนนี้
いいよ、行きます。
มานี่ อ่า เจ้าสองคน
出るん
สร้างที่เลี้ยงม้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อัปเกรดต่อเลยเป็น
出るんだね。
เพิ่มกำลังในส่วนของธนูนะครับ แล้วก็
要件は？
ต่อไปเรามาสร้าง อ่า ในส่วนของกงสุลนะครับ หรือสถานทูตโอเค
出るんだね。
แลกเปลี่ยนเพื่อแลกเปลี่ยนการค้ากับแลก เอ่อ เอายืมกำลังพลมาช่วยรบครับผม เอาละครับ สร้างกัน โอ้โห นัว นัวเลย โอเค
なん承知した。
ชิงความได้เปรียบไปยึดนี้ก่อนเลย เพื่อเอาทหารม้าแล้วก็ยึดเอากำลังพลจำเป็นเข้ามา เอาละ ตอนนี้ดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเค ไม่มี ขุดเข้าไป อ่ะ ขุดเข้าไป อย่างโกงครับ ผมบอกเลย โอ้โห เห็นเลย มันเคลื่อนกำลังมาแล้ว เราเตรียมพร้อม
Silhouettes of you are like a taunt.
ตอนนี้เดี๋ยวขอกำลังมาเสริม ก่อน
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
I can feel the sweat inside my palm.
จัดการ
Play with me like cats and a string.
โอ้โห กำลังพลไม่พอ
You don't understand the pain it brings.
คือแบบ อ้าว ยังไงซินี่ เอาละ ครับ
You don't ever wanna give me wings.
อัปเกรด
You don't ever wanna set me free.
โอเค ตอนนี้เราต้องเตรียมความพร้อมแล้ว
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
เพื่อ ป้องกันการถูกโจมตี จาก ฝ่ายศัตรูแล้ว
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องอัพ อันนี้ต่อเลย
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head.
โอเคเพิ่มในส่วน
I like you in my bed, but you keep me on red.
ของ ที่เก็บรวบรวมกำลัง
Oh,
พลก่อนเพื่อเอา
everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
เขาเรียก ยุทโธปกรณ์มาเสริมมา โอเค ตอนนี้เราได้อ่า Generally สร้างบ้านครับ เพื่ออัพกำลังพลเพิ่ม อ่า เอาแค่สองพอ ไป ตอนนี้เราต้องเอาในส่วนของเงินแล้วก็อาวุธยุทธภัณฑ์บางส่วน
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
โอเค แล้วก็อันต่อไปที่เราจะอัพก็คือตัว นี้ นะครับ ไปสร้างให้เสร็จสร้างให้เสร็จ
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
เอาละใครเนี่ย โอ้โหพล
I feel like when I'm with you I'm losing.
โอ้โห นี่ มัน
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
อะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยพ่อ หนุ่ม
Was it me? Is it me? Am I deluded?
พ่อหนุ่มมาทำไม
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
โหดาบใหญ่ด้วยโอ้โห
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
เล่นของใหญ่ก็ไม่ บอก เอาละตอนนี้ป่าสร้าง
When I'm alone with you I never feel lucid.
ป่าสร้าง
I wish I wasn't struck by Cupid.
ต่อ ไปก็ เอา การค้า นะครับเดี๋ยวเรา
I wish when I first saw you I knew this.
จะเลือกเป็นโปรตุเกสนะครับผม
When I'm with you I feel so useless.
อ่า
I feel diluted, my heart's been wounded.
เรียบร้อยครับ ตอนนี้แล้วก็ จากนี้เราจะต้อง
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
จัดการ นะครับ อัพอีก อันสุดท้าย
With you I don't ever feel calm.
เพื่อ
I can feel the sweat inside my palm.
เราจะเอากำลังพล หลักมาก่อนนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นปราสาท
Play with me like cats and a string.
โชกุน
You don't understand the pain it brings.
เราจะค่อนข้างไม่ค่อยให้ความ สำคัญเท่าไหร่เพราะ
You don't ever wanna give me wings.
ว่า เป็นโชกุนมากกว่า ก็เลย
You don't ever wanna set me free.
กะว่า จะเล่นรอบนี้คือกะกะล้างบางครับคุณผู้ชม อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้โห เร็ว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 อัพอัพอัพอืมอ่ะอยากได้นะ เอาไปเลย อยากได้นะก็เอาไปเลยฮะบุกมาจังเลย โอ้โห เอาละขุดขุดอย่างเดียวตอนนี้มา เอาละตอนนี้ทรัพยากรแร่เรามีปัญหาแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เราต้อง โอเค เน้นกำลังคนเป็นหลักครับตอนนี้ เอาละเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไป เก็บ โอเค ตอนนี้เราจัดกำลังได้จำนวนหนึ่งแล้ว ไป ทีนี้เดี๋ยวเราจะขอเบิกเอ่อเบิกปืนใหญ่มาสองพอ อ่า ค้าขายกันหน่อย มา โอเค ตอนนี้เอาละครับ บอกเลยว่า คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มไป เอา รถอ่าสำหรับบ้านมา โอเค ตอนนี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอีก เอายิงกันอีก โอ้โห ถอย ถอยก่อน ตาย ตาย เชื่อดิ ตายแน่ เออ
来たようじゃ。
โอ้โห มันเล่น มันเล่นแบบนี้อย่างนี้ไม่ไหวนะ เอาละครับ ตอนนี้เราต้องสร้างบ้านให้อยู่ห่างๆด้านแนวหลังนี้ไว้ เพราะว่า
隊が来たようじゃ。
อาจจะถูก อาจจะถูกโจมตีได้ตลอดครับผม เอาละ ตอนนี้ มา เราจะเริ่มสร้างทัพเรือก่อนแล้วก็ โอเค อัปเกรดให้เรียบร้อยก่อน มา ตอนนี้เราได้ปืนใหญ่มาสี่ สามกระบอกแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้น จัดกำลัง ส่งกำลังมาเสริมก่อน ตอนนี้ ไป อันนี้บ้านนะครับ เราจะเอาบ้านมาสร้างป้องกันไว้ก่อน โอเค เราต้องเตรียมการตั้งรับ ฝ่ายศัตรูแล้วครับ โอ้โห ต้องยืมกำลังอาสาต่างชาติมาลบครับ ตอนนี้ คือจำนวนทหารเราไม่พอ อ่า ตอนนี้ เอาละ ตอนนี้ ไป ไป เราต้องเพิ่มความเร็วในการเดินทัพ โอเค พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้จัดกำลังป้องกัน มา เปลี่ยนสถานที่สำหรับ จุด ตั้งรับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้ ได้อาวุธชั้นดีมาแล้ว ไป เอาละ ตอนนี้เราต้องเข้าตี ฝ่ายศัตรูก่อน มา ยังไงสิ ยังไงสิ มา เพิ่ม เพิ่มกำลังทรัพยากรก่อน โอ้โห ทางนี้มาช่วยขุดเลย บอกเลยว่าของเราคือญี่ปุ่นจะบอกว่าเกมเนี้ย ญี่ปุ่นขี้โกงมากครับคุณผู้ชม อ่า มาอัพให้หมดเลย ทั้งหมด ตาเดินทัพ มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ พล บอกเลยว่าทางฝ่ายเรา
仏様のご加護のおかげじゃ。
อ่าละ ตอนนี้
ようかな。うん。
มานี่ ไป เอาแล้วครับ ปะทะกระทับใหญ่ โอ้โห ปะทะกระทับใหญ่ สู้มัน อืม ปะทะกันแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันจำนวนคนมันเยอะกว่าสู้มัน ฆ่ามันให้หมดเอาแล้วปืนใหญ่ยิงแล้วครับโอ้โห โอ้ย เร็วจัดการพลม้าโอ้โห อืม เออตายหมดเลยงานนี้ พวกเราถอย โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนเราสู้ไม่ได้หรอกถอยก่อน บอกเลยลืมไปว่าเอาตั้งรับเราไม่ได้เน้นบุกโอ้โหเราเล่นบุกซะอีซะอ่วมเลย เอาแล้วยังไงสิมา อะไรซ่าเหรอฮะซ่าเหรอฮะแค่นี้มาซ่าบ่ เอาละตอนนี้เราต้องเสริมกำลังแล้วครับตอนนี้ มา เอานี้มาก่อนเลยแล้วก็ อัพ เงินเรียวนะครับโอ้โหมันโจมตีเราแล้ว โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็อย่ากันนั้นเลย ไป ทางนี้ไปตัดไม้ เร็ว เอ้ยไปเก็บ เก็บของดีกว่าโอเคตอนนี้เราต้องจัด เอาแล้ว โอ้โห โอ้โหมันถล่มซะ อ่วมเลย เร็ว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 มันโจมตีเราแล้วมันโจมตีเราแล้วเห็นทีจะต้องใช้ หน่วยกล้าตายแล้วตอนนี้ อืม โอ้โหลืมไปว่ากำลังพลฝ่ายเราเสียเปรียบมากครับคุณผู้ชม โอ้โหมันถล่มซะอ่วมเอาแล้ว อินเดียอินเดียแย่แล้วเดี๋ยว ไม่มีกำลังมาช่วย มาละตอนนี้ ไปเร็ว เราต้องส่ง โอ้โหมันมันจะตีเราแตกกับคราวนี้แหละ เดี๋ยวดิ คือมัน อือหือ มาทัพเรือ จัดการก่อนเลยทัพเรือไปตีมันก่อน ไป ไปตีมันก่อนเลยตอนนี้โอ้โห อะไรเปรี้ยวอะฮะจีน เปรี้ยวอะฮะโอ้โหแค่นี้เปรี้ยวได้ ไปช่วยหน่อยเร็ว อย่าให้มันเหิมเกิมอย่าให้มันเหิมเกิมให้มาก โอ้โหเออนั่นแหละมาเอาสิ มันเริ่มถอยแล้วครับมันเริ่มถอยแล้วครับมันรู้ว่าเราเข้าตีทั้ง มา มันเริ่มถอยแล้วไปลุย โอ้ย ฆ่ามัน คนปืนไปไล่ยิงมันเลยเร็ว ไป เราต้องเตรียมตั้งรับโอ้โหมันเริ่มถอยแล้วครับตอนนี้กำลังพลมันเสียไปเยอะ นี่โอ้โห อ้าวซ่าซ่าได้ จัดการ บอกเลยว่า เตรียมกำลังป้องกันเริ่มยิงกันแล้วครับมา ยิง เอามันให้ร่วง อ่า ยิงโอ้โห สู้มัน รอบตีพวกมันทางด้านนี้แทนมาเลยอะไร อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าครับบอกแล้วอย่าซ่ากับญี่ปุ่น อย่ามาซ่ากับลูกพระลูก แดนอาทิตย์อุทัยครับมาโอ้โห ยิงกันแล้ว โอ้โห ฝ่ายแดงลุกกลับบ้างแล้วเดี๋ยวน้ำเงินกำลังไม่พอ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเอา อัพอะไรดีเนาะอัพอะไรดีเนาะอัพอะไรดีอ่ะอันนี้ก็ได้แล้วก็ พลปืน โอเคไป ตอนนี้ เอาละครับทางนี้ยังอัดกันอยู่ โอ้มันถอยแล้วไอ้ทางนี้ก็ถอยไอ้ทางนี้ก็โอ้โหเรือแตก ยิง โอ้โห ไป โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้ เอาสิเอาสิ มาสิมาซ่ากับมาซ่ากับกองเรือสิมา เอาละครับเงินเราล่อยหลอครับตอนนี้ โอ้โห ถอย ถอยกลับก่อน เรามาป้องกันอย่างเดียวเราไม่เน้นบุกละตอนนี้โอ้โห คือจะบอกว่ากำลังเราเริ่มถดถอยแล้วครับตอนนี้ มาตอนนี้เราต้องใช้วิธีการ เผด็จศึกแล้วครับ เดี๋ยวขอหา ตรงจุดไหนเป็นยุทธปัจจัยได้บ้างโอเคอะ ไป อือหืออือหืออือหือ ไป เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหได้น้อยเหลือเกิน ได้ขี้ปะติ๋ว เอาไงดีตอนนี้ เอาแล้วฝ่ายแดง แดงก็ตีโอ้โห มาตอนนี้เราต้อง เสริมกำลังแล้วครับ บอกเลยว่า ทรัพยากรเราไม่พอแล้วตอนนี้เราต้องเก็บพวก อ่าเสบียงพวกอาหารอ่าพวกอาหารแล้วก็ยุทธยุทธปัจจัยบางส่วนแล้วครับมา ตอนนี้ มาเลยตอนนี้ เอากำลังส่วนหลัก ป้องกัน ไปตอนนี้เราจะเอาทหารที่เป็น กำลังเราน้อยกว่าครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห เอาละ
仏様のご加護のおかげじゃ。
ไปขุดขุด ไปเร็วเร็วเร็วเข้าเร็ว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 จำนวนเราน้อยกว่า มาเลยตอนนี้ ไป อืม เอาสิอย่าซ่าอย่าซ่าโอ้โหทหารจีน ยิง มาสิไชน่าเหรอไชน่าอาร์มี่เหรอ โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับปะทะกันโอ้โห เอาแล้วปืนใหญ่โอ้โห โอ้โห บอกแล้วจำนวนพลเราน้อยมากครับ คือ กำลังเราล่อยหลอแล้วครับตอนนี้มา ล่อยหลอเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราจะแย่แล้วครับโอ้โห มา ไป ไป เร็ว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 เราต้องเตรียมการป้องกันแล้วคุณผู้ชม โอ้โหคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมา เขาเรียกว่าจำลองการรบครับผมใน
Qual é a sua ordem?
สมรภูมิ ครั้งนี้โอเคตอนนี้เราจะเสริมกำลัง
なんじゃ、そちらへ行く。承知した。ようかそちらへ行こう。
โอ้โห slow motion <laughs> พลเรามีพลปืนที่เป็นพลปืนอ่าพลปืนฝ่ายญี่ปุ่นแล้วก็เป็น
直ちに。
รับจ้างชาว โปรตุเกสครับผมอ่า โอเคตอนนี้เราได้อ่าปืนใหญ่เราได้กำลังหลักมาเพิ่มแล้ว เอาละตอนนี้ มีอะไรต้องเอาเพิ่มเติมอีกไหมโอ้โหไม่มีละ เอาละตอนนี้เราต้องส่งกำลังหน่วย
なん承知した。攻撃じゃ。
ไปจัดการกับลิงไป เราต้องเคลียร์ทางก่อนครับคุณผู้ชม อือหือมันมาตั้ง
ようかそちらへ。
อือหือเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแค่นี้ก็ซ่าบอก เอาได้เอ้ยแย่ละ อ๋อปะทะกับลิง ไม่มีอะไรอ่ะถอยก่อนถอยก่อน พวกเราถอยก่อนถอยกลับมาป้องกันก่อนเขาดูท่าแล้ว
仏様のご加護のおかげじゃ。
โอ้โห
Qual é a sua ordem? なんなりと。
ไป
うん。そちらへ行こう。
ตอนนี้เราได้ทรัพยากรมาเพิ่มบางส่วนแล้วก็จะมีแร่แล้วก็เสบียงอาหารเพิ่มนะครับ โอ้โห โอ้โห ยิง อืม ยิงมัน ยิงมัน เออ นั่นแหละ รอบยิงทีละคนสองคน
Sim. Vou escutar. Vou atacar.
เออ ตาย
Fazer. Sim.
ตายแน่ ตายแน่ เออ ตาย โอ้โห โอ้โห ไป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  เอาละพวกเรา
Vou escutar.
เอาแล้ว มาแล้วครับ ตอนนี้ ฝ่ายเรากำลังพ่ายแพ้แล้วครับ อีกไม่กี่ อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้น ฝ่ายเรากำลังจะพ่ายแพ้ครับ โอ้โห โอ้โห มันเล่นของหนักด้วย ยิง อือหือ โอ้โห ฆ่ามัน โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ฝ่ายเรากำลังแย่ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม อ่า Age of Empires ทรี นะ เอ่อ Age of Empires ทู นะครับผม โอ้ทุย Age of Empires ทรี เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม